วิธีจูงใจคนให้ได้ผล 99% การจูงใจคนให้ได้ผล ต้องอาศัยเทคนิคที่ผสมผสานทั้งความเข้าใจจิตวิทยา และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ การที่คุณสามารถทำให้คนอื่นเชื่อในสิ่งที่คุณพูดและร่วมมือ หรือทำตามสิ่งที่คุณต้องการเป็นทักษะที่สำคัญไม่ว่าจะในงาน การใช้ชีวิต หรือความสัมพันธ์ส่วนตัว การทำให้ได้ผล 99% นั้นจำเป็นต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และใช้วิธีที่สร้างความเชื่อมั่น ความสัมพันธ์ที่ดี และการชี้นำที่ชัดเจน มาดูกันว่ามีวิธีใดบ้างที่สามารถทำให้คุณจูงใจคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1. เข้าใจความต้องการของอีกฝ่าย การจูงใจคนจะได้ผลสูงสุด เมื่อคุณเข้าใจความต้องการ ความปรารถนา และแรงจูงใจภายในของพวกเขา หากคุณสามารถเชื่อมโยงสิ่งที่คุณพูด หรือเสนอให้กับสิ่งที่เขาต้องการได้ เขาจะมีแนวโน้มที่จะตอบรับคุณมากขึ้น ตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณกำลังพยายามจูงใจทีมงานให้ทำงานหนักขึ้น คุณต้องรู้ว่าทีมของคุณต้องการอะไร เช่น การยอมรับ ความก้าวหน้า หรือโบนัส หากคุณสามารถชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่คุณขอให้พวกเขาทำจะช่วยตอบสนองความต้องการเหล่านั้น เขาจะเต็มใจทำงานมากขึ้น เช่น ถ้าคุณทำโปรเจกต์นี้สำเร็จ คุณจะได้โอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโบนัสพิเศษ 2. ใช้เทคนิคการสะท้อนความรู้สึก เทคนิคนี้เกี่ยวข้องกับการสะท้อนพฤติกรรม ท่าทาง หรือคำพูดของอีกฝ่าย ทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่คล้ายคลึงกัน การสะท้อนเป็นวิธีที่ช่วยสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ และสร้างความไว้วางใจโดยธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังคุยกับลูกค้าและเขามีท่าทางสงบ คุณสามารถสะท้อนท่าทางโดยการรักษาความสงบ และพูดด้วยน้ำเสียงที่สอดคล้องกัน วิธีนี้จะทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจและไว้วางใจคุณมากขึ้น 3. ให้เขารู้สึกว่าเป็นฝ่ายเลือกเอง มนุษย์มีความต้องการอิสระในความคิดและการกระทำ ดังนั้น การให้คนรู้สึกว่าพวกเขามีทางเลือก จะทำให้เขายินดีทำตามมากขึ้น แม้ว่าในความเป็นจริงคุณจะเป็นฝ่ายชี้นำทิศทาง ตัวอย่างเช่น แทนที่จะบอกลูกค้าว่า คุณต้องซื้อสินค้าชิ้นนี้ ลองเปลี่ยนเป็น คุณสามารถเลือกได้ว่าจะซื้อสินค้าชิ้นนี้ตอนนี้ หรือกลับไปลองคิดดูก่อนก็ได้ เมื่อลูกค้ารู้สึกว่ามีทางเลือก เขาจะไม่รู้สึกถูกบังคับและมีโอกาสตัดสินใจซื้อเอง 4. ใช้การขอบคุณและชื่นชม การชื่นชมและขอบคุณเป็นการสร้างความรู้สึกดีให้กับคนที่คุณต้องการจูงใจ คนเรามีแนวโน้มที่จะทำตามหรือร่วมมือกับคนที่ทำให้พวกเขารู้สึกดี การขอบคุณและให้คำชมเชยจะทำให้เขามองคุณในแง่บวกมากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการให้เพื่อนร่วมงานช่วยทำโปรเจกต์ ให้คุณเริ่มต้นด้วยการขอบคุณเขาก่อน เช่น ขอบคุณมากที่ช่วยฉันเมื่อคราวก่อน คุณทำงานได้เยี่ยมจริงๆ ฉันอยากขอให้คุณช่วยโปรเจกต์นี้อีกครั้ง เพราะฉันเชื่อในความสามารถของคุณ คำชมเชยจะสร้างแรงจูงใจให้เขายินดีช่วยอีกครั้ง 5. ให้เห็นประโยชน์ที่ชัดเจน ผู้คนมักจะทำตาม หากพวกเขาเห็นว่ามีประโยชน์ที่จะได้รับจากการทำตามนั้นอย่างชัดเจน ดังนั้น การชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ที่จะได้รับจะเพิ่มโอกาสที่คนจะทำตามคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการให้ทีมงานทำโปรเจกต์ที่ยากและใช้เวลามาก คุณต้องชี้ให้เห็นว่าทำไมมันถึงคุ้มค่าที่จะทำ เช่น ถ้าเราสามารถทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จได้ บริษัทจะเพิ่มรายได้ ซึ่งจะนำไปสู่การขึ้นเงินเดือนให้ทุกคน 6. ฟังอย่างตั้งใจ หนึ่งในวิธีที่ทำให้คนรู้สึกว่าคุณใส่ใจ และพร้อมช่วยเหลือเขา คือการฟังอย่างตั้งใจ โดยไม่ขัดจังหวะ ฟังสิ่งที่เขาพูดและสะท้อนกลับอย่างมีเหตุผล วิธีนี้ทำให้เขารู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับเขาและจะเต็มใจที่จะฟังคุณกลับ ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการจูงใจเพื่อนร่วมงานในการทำโปรเจกต์ใหม่ ลองถามความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับงานที่ต้องทำ ฟังความเห็นและข้อกังวลของเขาอย่างตั้งใจ เมื่อเขารู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจ เขาจะมีแนวโน้มที่จะร่วมมือกับคุณมากขึ้น 7. สร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง มนุษย์มีความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มหรือสังคม การสร้างความรู้สึกว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญ จะทำให้พวกเขามีแรงจูงใจที่จะทำตามหรือร่วมมือกับคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการให้ทีมงานของคุณทำงานหนักขึ้น ลองสร้างความรู้สึกว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่สำคัญ เช่น โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัท และเราเป็นทีมเดียวที่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ ผมเชื่อว่าทุกคนจะทำได้ดีเพราะเราคือทีมที่ดีที่สุด 8. ใช้หลักการแลกเปลี่ยน ตัวอย่างเช่น หลักการแลกเปลี่ยนเป็นแนวคิดที่ว่าคนเรามักจะรู้สึกว่า เขาควรจะตอบแทนสิ่งที่ได้รับ เมื่อคุณให้สิ่งที่มีค่าแก่ใคร เขาจะมีแนวโน้มที่จะตอบแทนคุณด้วยการทำสิ่งที่คุณขอ ตัวอย่างเช่น หากคุณอยากให้เพื่อนร่วมงานช่วยทำงานพิเศษ คุณอาจเริ่มต้นด้วยการเสนอตัวช่วยเขาก่อนในงานอื่น เช่น ผมเห็นว่าคุณยุ่งอยู่กับโปรเจกต์นี้ ผมช่วยคุณเตรียมเอกสารได้นะ เมื่อเขาเห็นว่าคุณช่วยเหลือเขา เขาจะมีแนวโน้มที่จะตอบแทนคุณด้วยการช่วยงานของคุณ 9. ตั้งคำถามที่นำไปสู่คำตอบที่คุณต้องการ การตั้งคำถามที่มีทางเลือกจำกัด และนำไปสู่คำตอบที่คุณต้องการ เป็นเทคนิคที่ทำให้คนรู้สึกว่าตนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ แม้ว่าคุณจะชี้นำคำตอบนั้นไปแล้ว ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการให้ทีมงานของคุณทำงานเสริมในวันหยุด คุณอาจถามว่า คุณสะดวกที่จะทำงานเสริมในวันเสาร์หรืออาทิตย์ ซึ่งจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขามีทางเลือก แต่ในความเป็นจริงพวกเขาเลือกทำงานในวันหยุดตามที่คุณต้องการแล้ว การจูงใจคนให้ได้ผล 99% ต้องอาศัยการเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ และการใช้เทคนิคที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความไว้วางใจ และความรู้สึกของการมีส่วนร่วม การใช้วิธีที่เหมาะสม จะช่วยให้คุณสามารถจูงใจคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในเรื่องงานและชีวิตประจำวัน หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ